อืมร้อยห้าสิบบวกลบ อืมได้มาเนี้ยแหละ เด้ง เสื้อยืดแขนยาวผู้หญิงนะคะลูกค้าคนถามมาค่อนข้างเยอะเลย ราคาแบบน่ารักน่ารัก สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ป้ายส้ม เสื้อยืดแขนยาวนะคะ
โอ้ถามกันมาตลอดเลยนะ
เยอะมากเลยเนาะ
อืม ฮะ ยัง
ยัง
อ่ะมันมีแขนสั้นด้วย อ๋อแขนยาว
อุ้ยสวยจังเลยสองตัวแรกก็สวยแล้วอะ
<laughs> โอ้ดูผ้าสะอาดนะ ลูกค้า
คลาไซส์อุ้ยราคาไซส์ด้วย
อ้าวไม่เออว่ะใช่มันไม่ได้เขียน
เออ
โอ้ย
น่ารักเนาะ
น่ารักอีกแล้วจ้า
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ดูดิป้ายห้อยหลายตัวแล้วเนี่ย
คือสวยเนาะ
ลูกค้า อืมน่ารัก ใหม่จัง
ผ้านิ่มผ้าดีมากเลยอ่ะพี่หุ้ยงานสะอาดเลยเสื้อยืดแฟชั่นหญิงนะคะ
แขนยาว
แขนยาว หน้าร้อนแบบนี้เนาะ
แต่ผ้ามันบางนะลูกค้าไม่ใช่ผ้าแบบ
ผ้าบางอ่ะผ้าดีอ่ะเออ
หนานะเออ อืม
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมจ้า บอกเลยใครพลาดวันนี้นี่คือแบบ
วันนี้เปิดแต่งาน
มีแต่งานใหม่ๆงานแลงานคนถามหาเยอะอ่ะ
งานลงใหม่ อืมใหม่จัง
โอ้ยน่ารักโคคาโคล่า
อืม
เห็นแล้วหิวเป๊ปซี่เลยเนาะ หิวโค้ก โค้กวุ้นอะ
เป็นไงความอยากกินโควุ้น
เบนแช่ไว้
ขวดแก้ว
เออ
เอาไปแช่ ไม่เป็นวุ้นเลย
เนาะ
เออ
แล้วเป็นไงเป็นน้ำแข็ง
ไม่มันใน น่าจะแช่ช้าหรือว่า
ขวดแก้วอะเธอ
ใช่มันต้องขวดแก้ว
ลดน้ำหนักอยู่ไม่ต้องมาชวนฉัน
แหม
เมื่อกี้
ขยับเป็นกินเลย
เมื่อ เมื่อกี้นั่งกินเลอยู่ <laughs> ก่อนมารีวิวนั่งกินเลอยู่ แต่บอกลดน้ำหนัก โอ้ยลูกค้าป้ายห้อยหลายตัวเลยชีเออดูดิเนี่ยใหม่ลูกค้า
รีวิวได้กี่ตัวนะเลยเมื่อกี้
ร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้า
อุ้ยเธอป้ายห้อยอีกแล้วจ้า โอ้ยลูกค้าผ้านิ่มยืดเด้งใส่หน้าร้อนสบายสบายเลยจ้า โอ้ยป้ายห้อยอีกแล้วเธอ อะไรวะเนี่ย ป้ายจะห้อยเยอะเกินไปแล้วจ้ะ ไซส์ปกตินะลูกค้านี้ไม่ใช่ไซส์สาวอวบนะ ไซส์ S M L ปกติอุ้ย น่าดูดิป้ายห้อยแล้วลูกค้าป้ายห้อยเยอะมากเลย ผ้าใหม่สะอาดนะไม่ได้มาง่ายนะพี่หายากมากๆนะคะ
หายากจริงลูกค้าคือคนน่ะถามมาเยอะมากๆเลยเสื้อยืดแขนยาว
ใช่ถ้าลูกค้าไม่ถามหานะเนี่ยไม่เอามานะลูกค้าดันถามหาเนี่ย
จริงๆ
ถามแล้วเราไม่มีแล้วพอแบบมีเราก็รีบจกมาเลย จกมาก่อน
ที่ร้านป้ายสีกางเกงกีฬาผู้ชายเข้าใหม่แบบอ๋อถ้าป้ายนี้มาเขาจะเอาอีกหมดเลย
โอ้ย อ๋อโอเคบอกไปดิว ดิว
เก่งภาษาอังกฤษจังเลยอ่ะ
คำเดียวเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
เขาเอาหมดเลยเนี่ยสิบกว่าลูก
ก็เขาเอาหมดเลยวันนั้นน่ะ คนอื่นไม่ได้เลยจ้ะ บอกเนี่ยมาเอาเดทบอกว่าขายขายเดทกับขายเสื้อนี่เปล่า
อืม
อะ
แฟนคุณวินอะชื่ออะไรนะ
ซีเคจ้า
อ๋อ เนี่ยคนนี้ก็น่าจะขายนะโอ้ยดูดิ
โอ้โห
บอกว่าป้ายห้อยอย่างเยอะเออ
ป้ายห้อยทำไมเยอะจังเลยอ่ะ ฉันก้มหน้าก้มตาตอบแชทแป๊บเดียวเองลูกค้า
เธอ โอ้ยมี under ด้วย
พี่อันเดอ ร์
ผ้าบางจัง
เมื่อกี้เดทต้นทุนมายี่สิบสามบาทเอง
อืมต้นทุนยี่สิบกว่าบาท
โคตรถูก
ลูกค้าก็มาดูกันย้อนหลังเพราะว่าเพจไม่แจ้งเตือนดูดิเนี่ยเตือนยัง
ใช่ใช่เพราะว่าไม่แจ้ง
เมื่อเช้าสองคลิปก็ไม่เตือน
เมื่อเช้าไลฟ์สองไลฟ์ไม่แจ้งเลย
โอ้ยใหม่จริงๆ
โอ้เจ๊เจ๊ใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอ
ลูกค้างานแบบน้องๆวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ได้หมดเลยนะ
ได้ทุกวัยเลยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย้พี่ขายดีมาก
อุ ยเธอ พูดไปเหมือนโกหกป้ายห้อยดูเธอ
ป้ายห้อยเยอะอ่ะพี่ค้าไซส์หายากมากๆเลยนะคะ
เออ ผ้าใหม่นะคะ ดูสิ
เมื่อกี้กี่โลอะเดทอะสี่สิบห้าป่ะ
น่าจะสี่สิบห้านะลูกใหญ่ๆอ่ะ เนี่ยเสื้อยืดผ้านิ่มๆบางๆค่ะแขนยาว หายากสุดๆวิเสือสวยว่ะ กว่าจะหามาได้นะคะ
เลือดตาแทบกระเด็นเมื่อกี้ฉันบอกยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นะ
นานเป็นปี ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสาม
เป็นปีเลยอ่ะลูกค้าเพิ่งได้มาเนี่ยแหละค่ะ เสาะหาอยู่ มีไม่เยอะได้มั้งเนี่ยหรือว่ามีเยอะ
ไม่รู้อ่ะลืมถามแต่แต่เอามาเปิดเทสก่อนอุ้ยแต่ใช้ได้เลยอ่ะ
แต่ใหม่นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ขึ้นรถมาเลยพี่งานดีงานใช้ได้
อืม ลงของอีกแล้ว ขึ้นรถอีกแล้ว ขึ้นรถทุกวัน เธอ ฉันได้แบบเธอดูป้ายเธอดูความป้ายห้อยของเขา
ทำไมป้ายห้อยเยอะจัง
อืม ใครเอาคุ้มมากนะพี่หนูคิดว่าต้นทุนน่าจะ เลทสิบอะเนาะเลทสิบ
โอ้โหน่าจะเยอะมากอ่ะเธอ
เลทสิบกว่าบาทเออ เลทสิบอะลูกค้า
เท่าไหร่สองพันเก้าจากคุณพี่ส่งฟรีรีวิวนะ
ต้นทุนน่าจะอยู่เลทสิบ
หลักสิบ
สิบกว่าบาทอะเออ มันเยอะมากเลยนะเพราะผ้ามันบาง
ผ้าบางผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยแชป
เนี่ย แชปเนี่ยโปโลเธอ โปโล ผ้าสะอาดเลยพี่ได้ไปตกใจเลยอ่ะ อุ้ยทำไมสะอาดจังเลยอุ้ย
โอ้เขียวนี่เราเขียวผ้าผ้าผ้าสวยมากเลย
เธอเขียวผ้าล่อง
อุ้ยลูกค้ารับหนึ่งลูกดีใจสั่งพัน
เออ ไม่วันนี้มันมาเยอะไงแล้วมันมาสามตู้ติดปะวะใช่ไหมสามสามตู้ติดอ่ะเออ
เออ ใช่สามตู้ติด ก็วันแรกมาห้าสิบหมดวันที่สองมาอีก
ร้อย ห้าสิบ
สี่สิบหมดวันเดียว
ห้าสิบหรือสี่สิบ วันนี้ได้ใหม่เท่าไหร่หก
วันนี้ได้อีกหกสิบ
ร้อยกว่าลูก
ร้อยกว่าลูก
อุ้ยดูดิ ลูกค้ามันเป็นแฟชั่น
อุ้ยพี่แฟชั่น อุ้ยไม่แก่ไม่โบราณแล้วดูดิเธอื
สีสดสะอาด อ มขายขาย
คลาสไซส์นะ S M L X L X L ถึงปะ
ถึงถึงขาย บ้านเราได้เลย
S M L X L
บ้านเราอากาศดีนะคะขายเสื้อผ้าแบบ แบบนี้แหละเนี่ย โอ้ยสวยผ้าใหม่ก็คือแบบ มีชายไปกว่าครึ่ง
จริงๆพี่ผ้ามือสองนะผ้าใหม่ผ้าสะอาดมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม แฮร์รี่พอตเตอร์ตัวนี้ ยังไม่ได้ใส่เลยสติกเกอร์ยังอยู่
โอ้โห
ใครอยากได้รีบเลยจ้ารีบสั่งกันเข้ามานะจ้า
เอรยอนขาสั้นสองลูกส่งวันนี้ใช่ปะ
ขายไปแล้วจ้าส่งไปแล้วจ้า หมดแล้วจ้า
น่าจะถึงพรุ่งนี้
ลูกค้า สั่งตอนนี้มันจะไปถึงลูกค้าก็พอดีต้นเดือนเงินเดือนกำลัง
โอ้ย
ออกกันเนี่ยกำลังขาย
ช่วงกอบโกเว้ยดูดิ เดี๋ยวยีไลท์ก่อนนะ
กำลังขายดีเนี่ยรีบเอาไปขายกันแล้ว
รีบกอบรีบโกย
<laughs> ป้ายมาอีกแล้วเนี่ย
ติดติดเชื้อจากมุกนะ
เขียวเขียวเหลืองเหลืองเนี่ย
เปิดไอ้นี่ก่อนนะ
เอ้ยเขียวเขียวเหลืองเหลืองเนี่ย ผ้านิ่มเนาะ
ก็เป็นดีซ่านพอ
<laughs> สีผิวเรามีสีผิวอินเทน
เอฟ ซี
เฮ้ยมัน
ใช่ฉันร้อนมากเลยฉันถอดเสื้อก่อน
เออใช่ มันมีพายุเข้า
ยี่สิบแปดถึงวันที่หนึ่งหรือวันเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยแหละ แต่ไม่รู้เข้า
เขาบอกว่าฝนจะตกใช่ปะ
เข้าจังหวัดไหนไม่รู้
ไม่อ่านอยู่เขาบอกวันที่วันที่แปดใช่ปะ
อุ้ยสวยอ่ะ ลูกค้างานใช้ได้
มันเป็นเสื้อยืดแขนยาวแฟชั่นนะเนี่ยเห็นปะเนี่ย
จริงๆ เอาหน้าสวยๆของแคร์เป็นประกันเลยว่าใช้ได้
ป้ายอีกแล้ว ลูกค้าก็ไม่เชื่อตอนนี้แหละ
เกือบจะเชื่อแล้วแค่ตอนแรก
แฟนบอกเอาหน้าสวยๆนี่แหละ
เอาอะไรเป็นประกัน
พอบอกเอาหน้า
เออเอาหน้าสวยๆ
แล้วบอกโอ๊ยงั้นไม่เอาดีกว่าค่ะ
โอ้
หยอกหยอกหยอก
อะไรนะเมื่อกี้
สวยจริง
จริงพี่โอ้ทำมาขนาดนี้
ๆเนี่ยเอช แอนด์เอ็ม
ไม่สวยก็เลิกเถอะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ลูกค้านี่ทำแล้วเหรอ
ก็เอารูปนั้นมาเทียบดิ
ไม่เอาอะ ลูกค้าตกใจ
ลูกค้าใครตามหาอยู่มาแล้วนะ คือบางคนเขาก็ตามหากันมานานแรมปีอะ
นานมากๆ
นานแรมปีแล้วจนบางคนเลิกถามไปแล้วเนี่ย
อืมจริงๆลูกค้า
อาจจะหามาได้
อุ้ยลมเย็นจังเลยอ่ะ
อืม
ลงฝน
เนี่ย
อุ้ยน่าร
แฟัชั่น
ก
สีเสลี่ยมรับแน่เลย ป้ายห้อยเยอะมาก โอ้ยลูกค้า พูดถึงเรื่องป้ายห้อยป้ายห้อยจริงจริงจัง
ทำไมเหรอเธอ
ดูดิ ป้ายห้อยจริงจังมากใหม่จริง สีสด เนี่ย
เอ๊
โอ้โห ป้ายมาอีกแล้วเธอ
ปักปักด้วยนะ
จะดูสิ
ฉันกลัวเจ๊มีลิขสิทธิ์เดี๋ยวฉันเอาแบบ cover ก่อน
เจมจดจดลิขสิทธิ์ว่าทักไปถามดิ
เจ๊จดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เจพิมพ์
สดแล้วเขาทำค่ายเพลง
เจพิมพ์
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ขอเปิดเพลงเจพิมพ์ได้ปะ
เธอด
เออู แฟชั่นแล้วเป็นแขนยาว
โอ้โห
โอ้พิงค์ดูดิ ผ้านิ่มมาก
โอ้แม่เสือสาวก็สวยนะเนี่ยเธอ
สวยแล้วได้จำนวนตัวอย่างเยอะแน่นอนเพราะว่าแบบผ้าบางอืม
รีวิวมาครึ่งวันแล้วยังไม่หมดเลยลูกค้า
ผ้าบางลูกค้า
เนี่ยชอบเสื้อผ้า
แล้วคือป้ายห้อยหลายตัวแท้
อืม
เออ
ดูดิ
คืออย่างที่บอกว่าลูกค้าถามหากันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ถามเยอะมากยืดยาวไม่เคยได้มาเลยอ่ะพี่แล้วแบบงานมันเพิ่งมา
กว่าจะหาได้อย่างที่บอกแหละ ใครอยากได้รีบเอา
บางทีมันก็ไม่แจ้งไม่เตือนนะพี่พี่
อืม ใครอยากได้ไปขายก็รีบ จับจองไปเลยจ้า
ช้าหมดอดนะจ๊ะ
ชอบเสือตัวนี้มากเลย
อืมเก็บไว้แคปดิโอ้โหลูกกระตายังเป็นในนี่เลย
เหมือนไอ้รวยปะวะ
อัญมณี
เนี่ย
โอ้โหป้ายห้อยอีกแล้ว
โอ้โห ไม่เป็นอะไร
อุ้ยลูกค้าใช้ได้เลย ป้ายอีกแล้ว
โอ้
ป้ายอีกแล้ว
ใหม่จริงโอ้ย้เนี่ย
โอ ยป้ายอีกแล้วดูดิ
ไอพีทีนาย
ไม่ได้โกหกอ่ะนี่ลูกค้า
สีสดผ้าใหม่จริงของจริง
เห็นกันจะๆเลย โอ้โห
รีบอก รีบอก เป็นรวมเสื้อแขนยาวผู้หญิงนะคะ
แฟชั่นเลยอ่ะ
เธอดู สะอาดมากสีขนาดนี้
โอ้ยแล้วก็ดูดิสติกเกอร์ยังอยู่เลย
อือหือไม่ไม่ได้ใส่เลย
ความแบบความผู้ดีเลยอะเออความลูกคุณเลยอะ
ความลูกคุณหนู
ราชนิกูลเลยนะ
เออ คนรวยไง อุ้ยสีดีไซส์ดีลูกค้า ไซส์กำลังขายเลย
ไซส์แบบนี้หายากด้วยนะ
ไม่มีไม่เคยมีอุ้ยปักปัก
อืม
อุ้ยวันนี้เปิดแต่ของสวยเนาะ
สวยทุกอย่าง
โอ้โหดูดิป้ายห้อยโอ้โหไม่ใหม่ได้ไงสติกเกอร์ยังอยู
สติ๊กเกอร์โอ้ยคือจะบอกว่ามันงานมัน
่
ใหม่สะอาดมากเลย
เราไม่ได้แยกอีแบบสติกเกอร์นี้ไว้อันนี้เลยเนาะ
ก็มาเอ้ยจริงๆเราต้องถ่ายรูปเปล่ามีเยอะเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยว
ใช่
ดิ
ดูดิลูกค้า สองพันเก้านะคือส่ง
ใช่
เป็นชิ้นเป็นอันไม่เป็นแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เป็นแบบเศษเศษนะอืม
ให้ฟรีรีวิวนะ อืมเปิดมาแล้วคือมีกำไรแน่นอนอะพี่
น่ารัก
ทำไมมันเหมือนเสียงลำโพงแตกเลยเนาะ
ใหม่ อยากได้ใหม่ปะ เนี่ยป้ายอีกแล้วจ้าโอ้ย
สีคือผู้ดีนะดูดิสีละมุนแบบ
โอ้ยเธอ
ส้มๆละมุนละมุนอะดูดิ
ฉันจะพูดยังไงดีอะ
โอ้โหป้ายแก
เฮ้ยโละโละมาจากห้างแน่เลยเนี่ย แบบ
เขาไม่ใส่หรอกเธอเธออันนี้คือ
ใหม่แบบนี้
เอชแอนด์เอ็ม
ยังไม่ได้ใส่
เธอดู
โอ้โห
ป้ายมาเลย เอช แอนด์ เอ็มคือแพงนะลูกค้า
ป้าย เอชแอนด์เอ็ม มา
เธอดู
อืม ยังไม่ได้ใส่อ่ะแพท เนี่ย ยังไม่
โอ้โห
ยังไม่ได้ใส่เลยดูดิเนี่ยเดี๋ยวแยกไว้เดี๋ยวแยกไว้
ไม่ได้แยกเลยอ่ะสติกเกอร์ยังแปะอยู่เลยอ่ะ
ดู Forever ตัวนี้น่ารักมาก
โอ้โหแก
โอ้ยเสื้อขอบ โอ้ยสติกเกอร์อีกแก
พูดมา พูดไปเหมือนโกหก ใหม่ขนาดหนัก
โอ้ยเราน่ารักด้วยอ่ะแยกเลยเธอ
อืม
เป็นกำมะหยี่มีมงด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแยกอีกทีนึง
มงลง เออ
เพราะว่าเราไม่ได้แยก อุ้ย อะไรวะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ โอ้โหป้ายเป็นพวงเป็นยวงแบบ อุ้ยน่ารักด้วยอ่ะดูดิลูกค้า
ดู ดูค่ะ ใหม่ไม่ใหม่
ไม่ได้
ไม่รู้
ไม่ได้โม้นะนี่ พี่เห็นเห็นเลย
ไอ้ ยะ ใหม่
ใหม่จริงพี่ดูดิ
ลูกค้า ลูกค้าค่ะ
เหมือนเหมือนโละสต็อกออกมาเลยอ่ะ
โอ้ ใครมาดูย้อนหลังนะ จัดได้เลย ใครไลฟ์สดไม่แจ้งเตือนนะ
มุมไม่ลงก็งงมากแม่พี่เอาไปเทตลาดเลยสามเก้าสามตัวร้อย
ดูดิ ผ้ายังห้อย
สองห้าเก้าสองตัวร้อยยังได้นะเนี่ยพูดจริงผ้าใหม่อ่ะ
ใหม่แบบเนี้ย เนี่ย
สติกเกอร์อยู่อ่ะค่ะ
ดูดิ แล้วเป็นผ้านิ่มผ้าบางเป็นเสื้อยืดแบบ
มันไม่ใช่เสื้อหนาเนาะมันเป็นออกแนวแบบเสื้อยืดแฟชั่นอ่ะพี่
อืม ใส่สบายเลยอ่ะโอ้โหดูดิ
แขนยาวอ่ะ ป้ายห้อยอีกแล้ว
นี่
โอ้ยสติกเกอร์อีกแล้วเธอเอาโยนออกมานี่เลย
สติกเกอร์ เนี่ย ไม่ได้ใส่อ่ะอุ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนโกหกกันนะ
โอ้โห กระดุมยังอยู่อะไรยังอยู่เลยค่ะ
โอ้ อุ้ยน่ารักด้วยอ่ะ
ใส่ ใส่ไปไหนได้หมดเลยนะ
โอ้โหดู ใหม่เนาะ
อย่างเงี้ยอันนี้ใส่ทะเลก็ได้นะพี่พี่
เนี่ย โอ้ย
สติกเกอร์อยู่อีกแล้ว
ถือว่าโกหกเปล่าวะ
แยกออกมาไหม
โกหกกันหรือเปล่าวะ
เขาโละมาแน่เลยว่ะ
เนาะน้องเหมือนโละออกมาจากห้างเลยหรือว่าขโมยออกมาวะ
เออเหมือนโลห้างมา <laughs>
ไปสอยมาหรือเปล่า สอยออกมาจากห้างอะไรเงี้ยพี่
ความใหม่นี้ ขอบ เนี่ยลูกค้า
ป้ายห้อยอีกแล้ว
สติ๊กเกอร์ยัง
โอ้โหสติกเก้อร์อยู่ออกมาเลยสติกเกอร์
โอ ย อะไรเนี่ย ไอเสือ ใหม่สด กว่าปลาในตลาดก็
ก็เสื้อเรานี่แหละพี่
ก็เสื้อ
สองพันเก้าคุณพี่คือใหม่จริงดูดิเอาให้ดูดิ
โอ้ ยแม่คุณ ตะลึงในความแบบ
ส่งฟรีนะคะ
ตะลึงในความป้ายห้อยของเขาอ่ะ
ป้ายห้อย ใครรับรีวิวพิมพ์มานะพี่
โอ้โหตะลึง
โอ้โหดูดิ
ตะลึงในความแบบใหม่ของเขาจริง
คือหยิบตามชั้นผ้าลงมาเลยให้พี่ๆได้ดูเลย
ๆไม่ได้รื้อนะพี่
ให้ดูทุกตัว
หนูไม่ได้รื้อ
กล้าให้ดูทุก ตัว
โอ้ย
ป้ายยังไม่หยุดอีกเหรอ
เฮ็ด
อะไรแอบนั่งยิงป้ายปะวะ
เนี่ย
อะไรผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่างขนาดนั้นครับพี่
เออ พี่ไม่ได้ว่างขนาดมานั่งยิงป้ายแล้วเนี่ยพี่ให้ดูกันเห็นเห็นนี่
นี่นี่นี่นะ
พี่แม่ดูอันที่มีป้ายติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยออกมา
ดู เลย ดูละเลยดูค่ะ
กำไร เฮ้ยก็มันจะไม่ใหม่มันมันออกมาจากห้างไงเธอเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยมันโละห้างมา อืม
เนี่ยกระดงกระดุมโอ้โหแก๊ป
เนี่ย ไซส์ปกตินะคะไซส์เล็ก
คละไซส์เลยพี่
ดูแต่ว่าโกหกกันก็ไม่ใช่เนาะ
คือใหม่จริง
ฮอลโลวีนเนี่ย
หรือว่าจะมีคนใส่แล้วแต่ไม่ดึงป้ายออก
มาแบบนี้เลย โอ้โห
ดูพยายามนะ
เพื่อ
เออก็กลัวคนไม่เชื่อไง
เนี่ยผ้านิ่มๆผ้าแบบขึ้นห้างอ่ะพี่
สบายใส่สบายอ่ะพี่
ดูดิ ดู
โอ้โหอีกแล้ว ค่ะเอ้ย ใครได้ไปนี่คือโชคดีมากนะใครดูไลฟ์วันนี้อ่ะใครแจ้งเตือนวันนี้ดีกว่า จริง
ค่ะมันไม่ค่อยแจ้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่
โอ้ย
ใช่
ซี เค เธอ
โอ้โห ซี เค
ซี เค ป้ายเอาเป็นยวงอ่ะ
อือหือ ซี เค
ฟังปะล่ะโอ้โหนี่นี่นี่ป้าย
ดูดิ ป้ายแบบขอเอาแค่ป้ายยวงยวงใหญ่ๆแล้วกันป้ายเล็กป้ายน้อยไม่ได้รวม
เออเอาให้จัดจะอ่ะ
เอสเอ็มอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเออโอ้โห
เนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใครดูจากต้นคลิปนะ
อืมยิ้มหวานแล้ว
เออเห็นแล้วอ่ะ
ป่านเนี้ย ดูดิมีใครทักมายัง
เธอดูอันนี้ดิ
โอ้โห
สีสวยละมุนมาก
เธอดูโอนาวีดิ
เป็นยวงเป็นยวง <laughs> ยวงใหญ่ลูกค้าเอ้ย
โอนาวี
สีละมุนมาก
อุ้ยใหม่มากเลยอ่ะขายในห้างได้เลยโอ้จุ้งจุ้งมาก
ต้นมากเลยอ่ะ
จุ้งเหรอจุ้ง
ดู โหเนี่ย
เธออย่าเพิ่งตกนะฉันไม่ได้เอาร่มมา
ไม่ตกล็อก ฟ้า
ไม่ตกหรอก
ฟ้าสวยแบบนี้ไม่ตก
ครึ่มขนาดนั้นครึ่มค่ะ
รีวิวลูกค้ารับแล้ว
อันไหนอะ
เดท
เดทเหรอโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยลูกค้าดู
ลูกค้าประจำพี่สุติวัน
โอ้ดูป้ายมาพี่สุติมาเอานี้ไปด้วยดิ สวยมาก
เดี๋ยวส่งไปก่อนทักเขาทักมาหลังไมค์
สวยมากเลยเพราะว่า เพิ่งหูใหม่มากเลยดูดิป้ายห้อยเพียบ จริงๆอะอยากให้ลูกค้าได้สิ่งดีๆอยู่แล้วอะ แต่ลูกค้าแบบ
ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ย คุณหนูเนาะ
อืม มีปลีกด้วย
อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ของดีๆเราก็แบบพยายามหามาให้นะคะ
ใช่ลูกค้า เสื้อขาวกระทิงเนี่ยสั่งซ้ำอีกอะ
โอ้ยมีแต่ลูกค้าประจำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะเสื้อขาวอะ ดู พี่โอ้ยจะหาโกหกกัน
โอ้โห เป็นยวงใหญ่จริงๆนะลูกค้า
อุ้ยเธอเสือ
แม่เสือ
น่ากลัวจัง
แม่เสือสาวพราวเสน่ห์
เสือสองตัวแล้วนะน่าจะเป็นแฝดกันว่ะกับตัวล่างอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อันสีเทา
เธอ
ไอ้หยัง
ใช่ไหม
ใช่แต่นี้มีตาไหม
เนี่ย เอา
ไม่มันอีกตัวนึงโอ้ยมันมีอีกตัวนึงเธอที่มีตา
ผิดอัน เดี๋ยวฉันแยกไว้กัน
ไม่ไหนวะเธอ
นี่
นี่นี่นี่
เนี่ยแล้วมันเป็นแฝดกันเมื่อกี้
เอ
เนี่ย
อไปนู่นละ
เป็นเสือเป็นหน้าเสือใหญ่ๆสวยมาก
โอ้ยลูกค้าโอนเร็วมาก
สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ
น้องไม่โปรอะไรดีๆทักมาบอกหน่อยนะ
นี่ไงอันนี้ไงเอาไปสิ
พี่สุติวันขายอะไรบ้างเนี่ย
ว่าจะเปิดฮูดให้พี่เขายังไม่ได้เปิดให้พี่เขาเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเปิดฮูดเลยดีกว่าโมโห ดูเวลาก่อนนะลูกค้าโอ้ยไม่ทันนั่นน่ะ
ป้ายห้อยอีกแล้ว
น่าเบื่อลูกค้า
โอ้ย ลูกค้าไม่ใช่ ความใหม่ของเขาดูป้ายดูสติกเกอร์
ปงป้าย
ป้ายเป้ยสติกเกอร์คือแบบ โอ้ย ตัวนี้สวยมงลงจ้า ดู
คุณพี่เขาขายเก้าร้อยเก้าสิบป่าวะ
ไม่รู้
ป้ายห้อย
ป้ายห้อยป้ายเป็นพวงเป็นยวง
โอ้โหป้ายอีกแล้ว ป้ายแบบ
ใครตามหาใหม่จริงพี่หนูไม่ได้โกหก โอ้โห ดูสิ ป้ายห้อยเพียบเลย
โอ้โหงานดีมากเลยพี่
จำนวนตัวไม่ต้องพูดถึงนะ
เยอะแยะ
เยอะ
เยอะจริงคุณพี่
รีวิวนานมาก ต้นทุนคิดว่าไม่ถึงยี่สิบหรอก
โอ้ยสิบ หลักสิบ
เนี่ยป้ายห้อยป้ายอะไรเพียบเลย
ป้ายห้อยเยอะโอ้ยร้านนี้ดอกไม้สวยจัง เนี่ยเรามีร่มแพทเอาติดไปติ ร่มสีชมพู แค่เปิดก็ใกล้พังแล้วอะ เพิ่งซื้อมา
อย่าฝากความหวังไว้ที่ฉัน
เธอไม่ซื้อร่มแพงๆมาใช้อ่ะเหมือนไอ้คนนั้นน่ะ
น้องบอกไม่อยาก
ร่มบอกฉันก็แทบขิดแล้วยังจะเอาฉันไปด้วยอีก
เออ ไม่แบบนี้อยู่ตอนนั้นไปร้านมือสองญี่ปุ่นก็เลยซื้อมาได้มา
อืมดูดิ
โอ้โหดูป้ายแก
โอ้โห
อย่างอ่ะโฮ้ย
เอ็ม เคเอ็ม เค
หิว
เออ
ลูกค้าจริงๆ สมมติซื้อในห้าง เอ็ม เคตัวหนึ่งก็ซื้อได้ทั้งกระสอบแล้วอะ
ลูกค้า มีโลโก้อะไรอยู่ตรงไหนอุ้ยมิน
มีแบบว่าปักปัก
ข้างในไงข้างใน เอ็ม เค
เธอหิวเปล่า ใครตามหาเสื้อยืดแขนยาวผู้หญิงมาแล้วนะ
หาเยอะจริงๆ มาแล้วพี่
หาจน หาจนลืมละ รอนานแต่ว่าก็หาได้แล้วกันนะเอ
ถามเยอะจริงพี่ มาช้าแต่มานะ ช้าแต่มานะ
อ
เออ ผ้าคือบางจริงลูกค้า
ใจเย็นๆกันหน่อยรอเราหน่อยแค่นั้นแหละเราหาให้อยู่
หุยน่ารักอ่ะ ดูดิ
อันนี้ไง
สโนปี้
เออ ป้ายห้อยเธอ
หืม เอาให้ลูกค้าแคปหน่อยสิ เอาเฉพาะเอาเนี่ย แยกป้ายมาแล้ว วางไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ป้าย
อ๋อไม่เห็น อ่ะแพทไอแพทจับ จับขึ้นมาเรียงนี้หน่อย
อย่างเงี้ยป้ายเหรอ
อืมเอาป้ายมาโชว์แบบว่า
อืม เอาแต่โชว์แต่ป้ายพอ
อืม โชว์ความปังของเขาหน่อย เก็บไว้ที่เรา
อื้อหือ อื้อหือ ดูดิ ช้า ไม่โกหกนะเนี่ย
หาว่าเรา พูดเล่นนะเปล่า ถึงความปังของน้อง น้องนาง
หืม
โอ้โหพอเหรอ
ที่วางพอเหรอ ฉันถอยกล้อง โอ้โหลูกค้าเอ้ย
ไม่พอหรอก
ดูป้ายดิ เยอะแยะหมดเลย
มันเยอะกว่านี้อีกอะที่ยัดไปในกระสอบแล้วอะเอาออกมายัง
ยังไม่ได้แยกเลยคุณพี่
ฮะพี่เมฆเอาที่เอาเข้าไปนะเอาออกมายัง
ยังไม่ได้แยก วางตรงกลางเลย โอ้โห ลูกค้า โอ้โห สติ๊กเกอร์เธอเอ๋ย
มาเป็นยวงเป็นพวงเต็มเลยว่ะ
โอ้โห
พับให้หน่อย
เนี่ยสติกเกอร์
โอ้โหป้ายห้อยเพียบเลยว่ะ อืม มีที่อีกปะ <laughs> มีพื้นที่ให้หนูอีกไหมคะ อืม เออป้ายซีเค
ซีเค อืมลูกค้า อุ้ย เอ็ม เค อะแฮทมาข้างล่าง วางไม่ได้ละเต็มละพี่เอ้ย วางตรงข้างล่างเลย เนี่ยช่องเนี้ยเธอ โอเคลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะเสื้อยืดแขนยาวผู้หญิงคละไซส์นะคะเสื้อยืดแขนยาวแฟชั่นคละไซส์ สองพันเก้าร้อย บาทงานใหม่จริงค่ะ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ